แกเสียงในหัวฉันสร้างเรื่องมาก คือวันก่อนพัดไปซื้อของในเซเว่นมาใช่ปะฉันก็เข้าไปแล้วเลือกของนู่นนั่นนี่นู่นใช่ปะทีนี้พอมาจ่ายเงินอะฉันก็ต้องเปิดหน้าโหลดแอปใช่ปะแอปเซเว่นขึ้นมาว่าจะจ่ายเงินปึ้ง แล้วเน็ตมันช้ามาก เธอ get ป่ะแบบ moment ที่เราจะจ่ายเงินแล้วแบบเน็ตมันช้า เราจะแบบทำไมมันแบบนี้นะเดี๋ยวเขารู้สึกว่าเราโกง get ปะแบบเออแล้วฉันก็เผลอพูดออกมาว่า ทำไมเน็ตมันช้าจังวะเว้ย เนี่ยคือไม่ได้เผลอพูดมันคือเสียงในหัวตัวเองอะฉันอะคิดในหัวว่าทำไมมันช้าจังวะแต่ว่าเหมือนปากอะมันพูดออกมาด้วยไงมันแบบแบบแบบ พนักงานเซเว่นที่อยู่ตรงนั้นเขาบอกว่าจริงค่ะพี่หนูก็เป็นเหมือนกันไม่รู้ทำไมตรงเนี้ยมันเป็นแบบนี้ ฉันได้ยินแล้วฉันช็อกคือไม่ใช่อะไรอะคือ get ป่ะเราเข้าใจว่าเราพูดกับตัวเองอยู่แล้วมันมีคนตอบมาจริงๆอะมันแบบฮะ เมื่อกี้ฉันพูดออกไปเหรอ โอ๊ยแล้วคือช่วงหลังๆมาทุกคนไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่าแต่ฉันเป็นคือฉันชอบพูดคนเดียวมากคือตอนนี้ก็พูดคนเดียวอยู่พูดกับกล้องแต่ get ป่ะมันติดเป็นนิสัยอะแล้วบางทีมันก็หลุดพูดสิ่งที่เราคิดจริงๆออกมาด้วยทุกคนคะ